อยากแต่งงานกับ เรียกว่าทั้ง lucky in game และยัง lucky in love แบบสุดๆสำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอรที่ล่าสุด ได้คว้ารางวัลใหญ่เป็นทองคำแท่งหนัก 30 บาทในงานฉลองวันปีใหม่ มาดามแป้งอีกทั้งหวานใจหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ยังได้คว้าไมค์ร้องเพลงคู่ชีวิตมอบให้สื่อถึงความรู้สึกภายในหัวใจอีกด้วย ล่าสุดนนกุลก็ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชน ด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข พร้อมพูดอย่างชัดเจนว่าแอฟ ทักษอรคือคนที่อยากแต่งงานด้วย ซึ่งตนได้วางแผนไว้ไม่เกิน 3 ปีอย่างแน่นอน โมเมนต์ที่แอฟจับฉลากได้ทอง 30 บาทเมื่อคืนนี้ อั้มพัชราภาแซวว่าแฟนก็มีทองก็ได้ พี่อ้ำน่ารักมากครับพี่แอฟเขาบอกว่าช่วยโปรโมทซีรีส์ให้หน่อย เขาก็ชงมาซะเข้มเลย เราก็เลยตอบตามความเป็นจริงไปครับ ยิ้ม ตอนที่มาดามแป้งต้อนรับเราเข้าแก๊งรู้สึกยังไงบ้าง ก็เกรงๆนิดหน่อยตอนแรก ยิ้ม พอได้ไปนั่งทานข้าวกับทุกคนแล้ว บรรยากาศเป็นกันเองมากๆ พี่ๆแต่ละคนตัวท็อปทั้งนั้นเลย เจอรับน้องไหม ก็ร้องเพลงไปหนึ่งเพลงครับ ในแก๊งเราเกรงใครที่สุด ก็ใกล้ๆกันหมดเลยครับ เพราะเป็นครั้งแรกๆ ที่เจอกันเราก็เด็กที่สุดในนั้น ก็จะมีความทำตัวไม่ถูกแต่โชคดีที่มีพี่แอฟกับพี่ต่อต่อธนภพอยู่ด้วย ทำไมเลือกร้องเพลงคู่ชีวิต ยิ้ม เพราะว่า message เพลงนี้ดีแล้ว ก็เป็นเพลงที่ผมร้องได้ณตอนนั้นเลยแล้ว ก็เป็นวงโปรดของผมด้วย วงค็อกเทล ตั้งใจสื่อให้แอฟ ถ้าเป็นไปได้ครับ ถ้าเขาอยากร้องกับเรา อยากมาก แต่พี่เขาสัญญาแล้วว่าปีหน้าร้องแน่นอนทุกคน เป็นพยานนะครับปีหน้า พี่แอฟร้องเพลงแน่นอนจะคู่จะเดี่ยว ก็ได้หมดมาเลยพี่เขายังไม่เคยร้องเพลงให้ผมฟังเลย คือเวลาขับรถไปกินข้าวด้วยกันเวลาเปิดเพลงเขาจะมีฮัมเพลงไปด้วยบ้าง แต่อย่าไปทักเขานะว่าร้องเพลงหรือถ้าทักปุ๊บเขาจะเงียบเลย เคยขอให้เขาร้องให้ฟังไหม บ่อยเลยครับก็เลยรู้เทคนิคว่าอย่าไปขอให้เขาร้องเองเราก็ทำเนียนๆไป เพราะไหม เพราะมาก เสียงเพราะมากพี่เขาอาจจะไม่มั่นใจเฉยๆครับ ผมรอฟังเสมอๆส่วนมากเพลย์ลิสต์ที่ฟังน้องปีใหม่ จะเป็นคนจัดให้เอง ก็มีหลายแนว ถามเรื่องจับรางวัลพี่อ้ำจับชื่อเราออกงอนไหม ไม่ หัวเราะ ผมสบายใจมากกว่าด้วยซ้ำสุดท้ายพี่แป้งก็มีให้ของเล็กๆน้อยๆอยู่ดีแต่ส่วนตัวผมเพิ่งไปปีแรกก็อย่าดีกว่ายิ้ม แต่ตอนที่พี่แอฟได้รางวัลใหญ่สุดรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่โชคดีมาก ทำได้ยังไงก่อน2 ปีซ้อน อ้ำแซวแอฟด้วยแฟนก็มีทองก็ได้ ตอนแรกไม่ได้ยินประโยคนั้นเลยมาเห็นแคปชั่นในอินสตาแกรม ก็หวังว่าจะไปถึงคำนั้นที่พี่อ้ำพูดเร็วๆ ยิ้ม พี่เขาบอกว่าแฟนก็มีทองก็ได้เราคิดว่าแอฟโชคดี โชคดีที่ได้ทองครับ โชคดีที่มีเรา ถามเขาดีกว่าครับ หัวเราะเขิน หนุ่มกรรชัยบอกว่าถ้าแอฟแต่งงานจะให้1 ล้าน งั้นเดี๋ยวผมโทรหาที่เขาแป๊บหนึ่งนะ หัวเราะ คือถ้าพูดแบบจริงจังเลยผมไม่ได้คาดหวังเงินหรอกครับ ถ้าแต่งก็แต่งเพราะรักแต่งเพราะอยากอยู่กับพี่เขา หลายคนรอเมื่อไหร่นะอยากเห็นโมเมนต์ ครับผมว่าไม่น่าเกิน 2-3 ปีนะครับถ้าให้ผมพูดเป็นเลขคร่าวๆนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ด้วยอายุใดๆก็แล้วแต่ คิดไปถึงงานแต่งกับพี่เขาแล้วใช่ไหมในความคิดเรา แน่นอนครับเหมือนครั้งแรกที่เคยให้สัมภาษณ์ครับผม เป็นแฟนหรือยัง ยังครับ ถ้าเป็นแฟนปุ๊บเราจะแต่งเลย ยังไม่ใช่เป็นแฟนปุ๊บบอกเสร็จปุ๊บเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านมีครอบครัวพร้อมแล้วทุกอย่างตรงกันแล้ว ขบวนการทั้งหมดที่นนท์คิดภายใน3 ปี คิดว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเส้นทางชีวิตทัศนคติเรายังไม่สามารถมองออกภายใน3 ปีหรือว่าไม่ตรงกันภายใน3 ปี ผมมองว่าเราก็อยากให้พี่เขาได้เจอคนที่ตรงกันจริงๆครับผม อยากให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ใช่คือส่วนตัวผมมองว่าสุดท้ายอนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ณโมเมนต์นี้ผมพูดได้เต็มปากว่าพี่เขาเป็นคนที่ผมอยากแต่งงานด้วย รู้สึกยังไงที่เขาบอกว่าไม่ควรมีนนกุลคนเดียวดีใจกับคำนี้ไหม ดีใจมันเป็นในทางบวกขอให้ได้เจอคนคนนั้นเร็วๆนะครับทุกคน พาไปเจอแก๊งเพื่อนเราแล้วหลายคนถามใส่อีโมจิทำไม เพื่อนผมใส่อ๋อจริงๆเพื่อนผมเป็นห่วงไว้ผมอันเนอพอไปก็มีกินบ้างสังสรรค์บ้างแต่ตัวผมไม่ได้กิน เพราะเราต้องพาขับรถกลับเขาก็เกรงใจกลัวว่าพี่เขามาเขาจะโอเคใช่ไหมเขาลงรูปเขายังไม่ถามผมว่าลงได้ไหมเลยปิดหน้าพี่เขาไว้ก่อนละกัน ก่อนพาไปได้ให้ความสบายใจกับพี่แอฟยังไง ผมบอกว่าถ้าสะดวกมาก็มาได้เลยนะครับพี่ ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าผมจริงจังไม่ได้จะแบบพูดไปเรื่อย แต่ในชีวิตส่วนตัวไม่พาไปเจอใครในชีวิตผมเลย มันก็ดูจะเป็นการไม่ให้เกียรติ พี่แอฟเข้ามาอยู่ในโลกของเราแล้ว ใช่ครับ ตอนนั้นได้แจ้งเพื่อนๆทราบอย่างไรบ้างกับการที่พี่แอฟจะมา ตอนใน message ผมเขียนไว้ว่านนบวกหนึ่งแล้วเพื่อนก็ถามไหนบวกหนึ่งใครผมก็บอกว่าพี่เขาแหละ พอไปบรรยากาศเป็นอย่างไร บังเอิญมากๆญาติๆของเพื่อนผมหลายๆคนรู้จักกับพี่เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องหรือบางคนก็เรียนด้วยกันหรือเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นลูกอามูดิลกซึ่งก็เล่นละครกับพี่แอฟก็โอเค งานแต่งสบายแล้วเพราะทุกคนพร้อมรวมตัว ยิ้ม ผมบอกเพื่อนทุกคนแล้วเชิญถ้าวันนั้นมีขึ้นมา ก็เชิญทุกคนล่วงหน้าไว้ก่อน แล้วก็ร้องเพลงคู่ชีวิตในงานแต่ง ยิ้ม